เพื่อนๆคงเคยเจอสถานการณ์ในการเจรจาต่อรองกันถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการขอขึ้นเงินเดือนกับทางหัวหน้างาน หรือการต้องไปปิดดีลกับทางลูกค้าต่างๆ ตอนไปเราอาจจะพกความมั่นใจไปเต็มเปี่ยมและคิดว่าการเจรจาต่อรองครั้งนี้จะต้องจบลงด้วยความสำเร็จถูกไหมครับ แต่ปรากฏแล้วสิ่งที่กลับมามักจะเป็นกับความผิดหวัง สิ่งนั้นอาจจะไม่ได้เป็นการบอกว่า เราไม่ได้เป็นนักเจรจาต่อรองที่ดีพอ แต่อาจจะเกิดจากสาเหตุที่เรายังไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่า BATNA ครับ BATNA นั้นย่อมาจาก Best Alternative to Negotiate Agreement หรือแปลเป็นไทยได้ว่า ทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นเมื่อดีลนี้ไม่สำเร็จนั่นเอง ฟังแล้วอาจจะงงเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเป็นเรื่องของการต่อรองขึ้นเงินเดือนกับทางหัวหน้างานให้แล้วกันนะครับ ณตอนนี้สมมุติละกันว่าเพื่อนๆมีเงินเดือนอยู่ที่ 20,000 บาท และเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเป็น 25,000 บาท เพื่อนๆเลยตัดสินใจ เข้าไปคุยกับทางผู้จัดการในห้องเนาะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมักจะจบลงด้วยการที่ทางผู้จัดการก็คิดว่าคุณได้ตัวเลขที่เหมาะสมอยู่แล้ว สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า BATNA เราคืออะไรครับ แต่ในทางกลับกันการเจรจาต่อรองเงินเดือนเรามักจะเห็นว่ามันจะประสบความสำเร็จมากขึ้น ถ้าเรามี offer อยู่ในมืออยู่แล้ว ในสถานการณ์เดียวกัน ถ้าคนคนนี้นั้นได้รับ offer จากบริษัทใหม่ เป็นจำนวนเงิน 23,000 บาท นั่นหมายความว่าเขามี BATNA อยู่ในมือแล้วอยู่ที่ 23,000 บาท เมื่อเข้าไปเจรจาต่อรองกับทางผู้จัดการ แม้ว่าจะเป็นสถานการณ์เดิม แต่การที่เรารู้ว่ามี BATNA อยู่ที่ 23,000 ก็จะทำให้ในการเจรจาพูดคุย เรารู้แล้วว่าถ้าดีลนี้กับทางผู้จัดการไม่เกิดขึ้น เรายังมี safety net อยู่ที่ 23,000 บาทนั่นเอง การที่รู้ BATNA จริงๆ แล้วเป็น concept ที่คุณจะต้องรู้ก่อนที่จะเข้าไปทำการเจรจาต่อรองทุกครั้ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการเจรจาต่อรอง ถ้าไม่รู้ BATNA เรายังไม่ควรที่จะเดินหน้าดีลนั้นต่อครับ การรู้ BATNA นั้นมีได้ทั้งรู้ BATNA ของตัวเราเอง รู้ BATNA ของทางลูกค้าหรือคู่เจรจา และเมื่อไรก็ตามที่เรารู้ BATNA มันจะทำให้เราเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า SOPA หรือโซนในการเจรจาต่อรองนั่นเองครับ ผมขอยกตัวอย่างอีกหนึ่งอันที่เข้าใจง่ายให้ฟังแล้วกันนะครับ อย่างตัวผมเองจะมีการดูทีมขายและเราก็ต้องมีการไปขาย product ที่เป็น SaaS ในส่วนของ HR Solution หลักๆ แล้วเวลาที่เราเข้าไปขายนั้น ผมมักจะบอกให้ทีมงานผมต้องทำการรู้ BATNA ของตัวเอง รู้ BATNA ของลูกค้าก่อน และในการขายผมยกตัวอย่างเช่น ในสถานการณ์นี้บริษัทลูกค้าอาจจะต้องมีการใช้งบประมาณในการซื้อ product ของทางผมอยู่ที่ 450,000 บาท แต่ในขณะเดียวกันถ้าน้องในทีมผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมได้ และพบว่าจริงๆแล้ว บริษัทที่เขาใช้งานอยู่ณปัจจุบันจะเสนอให้อยู่ในราคาที่ 350,000 บาท นั่นหมายความว่า BATNA ของทางลูกค้าผมจะอยู่ที่ 350,000 บาทนั่นเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วการพิจารณา BATNA ของทางลูกค้าไม่ได้ง่ายอยู่แค่นั้นครับ เพราะว่าอย่างยกตัวอย่างในตัวของตัวการใช้โปรแกรม มันมีสิ่งที่ไม่ได้ตีมูลค่าออกมาเป็นตัวเงินได้ง่ายๆ อย่างเช่น ความพึงพอใจในการใช้งาน ความสัมพันธ์ระหว่าง ซัพพลายเออร์เจ้าปัจจุบันกับทางลูกค้าผม และเรื่องต่างๆ เช่น switching cost หรือในเรื่องของการใช้งานตัวโปรแกรมในบริษัท พวกนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ต้องค่อยๆไฟเอาเข้าไปในดีลครับผม และเมื่อไหร่ก็ตาม ผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนจำไว้เสมอนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเจรจาแต่ละครั้ง คุณต้องทำการค้นหา BATNA ก่อน เพราะฉะนั้นแล้วการเป็นนักเจรจาต่อรองที่ดี เริ่มต้นจากตรงนี้ครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนกับคอนเซปต์ง่ายๆ ที่เรียกว่า BATNA หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จาก channel ผม แล้วก็ผมจะเอาสาระน่ารู้ดีๆในเรื่องการขายการตลาดมาให้เพื่อนๆฟังกันอีกหลายๆคลิปนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ